ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบธันวาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองหนึ่งห้าศูนย์เก้าสอง ครับเลขล่างก็ออก ห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมากะ เขาตะเลขวิ่งนะพี่น้อง ครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดสองกับสามเน้นที่สองพร้อมพี่น้อง แต่ว่าจับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมีสองสี่สองห้าสองหก ออกเก้าสองนะครับ เอามือนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับโปรแกรมพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับ วันจันทร์ ครับ ไก่กับห้องดีดีเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด ห้ากับหกนะครับ ห้ากับหกเน้นที่หกนะครับ ไก่ยังไงพี่น้อง ครับจับคู่ด้วยพี่น้อง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่นะครับ หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ ก็มีหลักเกียรติพร้อมพี่น้อง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ เก้าชุดเก้าหางคือเก้านะครับ ครับ ปูเน้นที่หกเนาะพี่น้องเนาะ หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ เอา มักตัวเด็กกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับบ่ว่าหลักห้าหลักเจ็ดนะพี่น้องเนาะที่ปูบ่เน้นให้ นะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืม มักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าคอยแตกปังๆพี่น้อง หลักเจ็ด หลักห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งโลดห้ากับหกเน้นที่หกพี่น้อง เอาชุดเต็มห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่เนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวเด็กกะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญกะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ เอาพอเตรียมขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พอเตรียม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม